เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook สามารถอัปเดตสถานะให้เพื่อนๆเห็นได้ทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นว่า Facebook มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือมีฟีเจอร์ตัวนี้มาให้เราเล่นนะครับที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยเราจะมีสามารถ เพิ่มสถานะต่างๆนะครับสามารถเลือกฟังก์ชันนะครับก็คือสถานะของเรานะฮะเริ่มง่วง เราสามารถกดเลือกได้นะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับสามารถพิมพ์สถานะไปได้นะเช่น กำลัง สถานะกำลังรับชมกำลังรับประทานอาหารเย็นนะฮะเราเพิ่งกำลัง ทีนี้ มันก็จะเด้งไปให้เพื่อนๆเราเห็นเราก็สามารถเลือกสติกเกอร์ได้นะอ่าว่าเราจะสติกเกอร์อ่าอีโมจิแบบไหน นี่นี่นะครับพอเราอัปเดตไปเพื่อนๆเราก็จะเห็น ทำคลิปลงช่อง YouTube นะ นะครับทีนี้พอเราอัปเดตสถานะเพื่อนๆเราใน Facebook ก็จะเห็น แบบนี้เห็นไหมครับอันนี้เห็นไหมเพื่อนๆ แต่ละคนทำอะไรมั่งเนี่ย โอ้ยบาส <laughs> อาการหนักนะเนี่ย <laughs> แบงค์น้ำกล่องอยากฟังเพลงไปหาหมดทำงานนะฮะนะเห็นไหม แต่ละคนก็จะ อัปเดตสถานะอะไรต่างๆกันไปนะครับ อือหือ นะผมกำลังทำคลิปลงช่อง YouTube นี่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นนะครับก็ ไม่ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับก็ให้ไปทำการอัปเดต Facebook ใหม่นะครับเข้าไปที่ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการอัปเดตใหม่นะครับพออัปเดตใหม่แล้วเดี๋ยวก็จะมีฟีเจอร์นี้ขึ้นมาในหน้า Facebook ของเรานั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปแนะนำแอปพลิเคชันตัวไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แนะนำมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ